I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto?
If you want more, then you need to get me out of here.
Not happening, Marlowe.
อ้าว
Is that right? Well, you know where I am. Wait!
เฮ้ย
My board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here.
Plan B. Set it up.
ฮะ
Whatever's happening, I want in.
Okay, this way. Got something here you'll need.
มันมันบอกเราแค่นี้เองเหรอ มึงบอกกูแค่นี้เองเหรอ ไอ้ห่า โอ้แม่งกักครับ มันกักเรื่องครับ
Let's hope this thing works.
โอ้
Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
Yeah Yeah ปืนไฟ bitch bitch I got ปืนไฟ กูจะยิงแม่งให้จัง
I've got a plan to trap it.
หนับเลยสัตว์ จะเผาแม่งให้
Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire.
จิ๋มไหม้เลย เอเลี่ยนเดี๋ยวก่อน
I'll coordinate from here.
ทางนี้เหรอ ตกลงเขาไปทางไหนครับไปทางนี้หรือเปล่า ทำไมประตูมันเปิดได้ ว้าว ไอ ดี card ขอมาเก็บของ ไป ฟาดเรียบ วิ่ง พร้อมจะลุยมานานแล้ว อ่า เซฟ ลุย เพื่อนๆ เราห้าคน รวมใจ กูคนเดียวเหรอ พูดเป็นเล่น กูคนเดียวเหรอ มึงพูดเล่นหรือเปล่า เฮ้ยตายละ กูคนเดียวเหรอเนี่ย อะไรอะไรก็กู กูเป็นผู้หญิงนะเว้ย คุ้นๆเหมือนเคยมาแล้ว เคยมาแล้วครับท่านผู้ชม ผมจำได้ เคยมาแล้ว แต่ครับ ใจเย็นเพื่อน โอ้เชี่ย มึงเนี่ยตกทำให้กูตกใจ โอ้ตายสลบเลย อ๋อฮะ กูตกใจ เข้าไปทางไหน เข้าไปหา มันให้เราเข้าไปหาอะไรสักอย่าง ไอ้เหี้ยเอ้ย หาอะไร เปิด เปิด เปิดแล้ว กูจะตายอยู่แล้ว โอ้ อ้าว ก็แค่ตรงนี้เองไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อมันให้เราได้พักหายใจนะฮะ นี่ไง เร็ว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 
Wait, what's wrong with this station?
It's always been falling apart, but because of the decommission, a lot of the systems have been shut down.
อีหอยหลอด
Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos.
เวรกรรม พวกมึงนี่แม่งมหัศจรรย์กันไปเลย เปิด โอ้ตกใจแต๋วแตกเลยตะกี้ เฮ้ย เพื่อนเราหรือเปล่า
Explode?
That's the least of your problems. The creature's nearby.
You heard the lady.
โทษ ขอโทษ เพื่อนเรา <laughs> เต็มหลังเลย
Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos.
มาเอาใหม่ เอาใหม่ ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ครับ ขอโทษที พอดีว่า นี่เห็นไหมมึงทำตัวแบบเนี้ยก็ดูดิ มึงมองหน้ากูแล้วมาทำท่าแบบเนี้ย เข้าใจปะ กูก็ฟาดเขาให้ดิ What the fuck มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ กูอยู่กันสามคนนะเว้ย
A lot of the systems have been shut down.
มา มนุษย์ เรานั้น
Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos.
แข็งแกร่ง ได้การเรียน รู้ จาก ความผิดพลาด มันจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไอ้ห่า จู่ๆแม่งก็ออกมาเลย เฮียวิ่ง ใส่กูเลยอะไรเงี้ยหัวใจแทบวาย
Wait, the creature. How are we gonna seal it in?
The Spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place.
โอ้นี่เรากำลังจะจัดการ กับเอเลี่ยนแล้ว
The tower can be shut off, vents, doors, everything.
ครับเพื่อที่จะได้หนี ต้อง จัดการกับมันก่อนไม่งั้นหนีไม่
So you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down.
ได้ ถูกแล้วล่ะ หวย ต้องเล่นกับเอเลี่ยนแล้วครับตอนนี้ นี่ไง door control open door
Ricardo's finalizing the lockdown.
เปิดกระดอเดี๋ยวนี้
You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hub reception.
เฮ้ย
Report in as you go.
เฮ้ย อะไรอะ ไอ้เหี้ยดรอย โอ้โหกูต้องเจอ ไอ้เหี้ยดรอย ดูเหมือนมันมันไม่ไปไหนนะ ลองย่องหลบไปเลยได้ไหม
Why not ask me about Sevastopol's safety protocols?
เฮ้ยเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ จ็อกกิ้งหรือไง เวลากูมีปืนไฟ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ใจเย็นมีแค่ตัวเดียว
We don't forget the little details when seeing the big picture.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อน มีแค่ตัวเดียวใช่ปะ มีแค่ตัวเดียวใช่ปะ โอ้ เฮ้ยมันเข้ามา มันจะเข้ามา
Two and a half is two. Mm. Yeah.
ไอ้เหี้ยกูเล่นมึงก่อนเลยสัตว์
What are you doing here?
กูเล่นมึงก่อนเลย เล่นมึงก่อนเลยก่อนที่มึงจะเล่นกู โอ้ โอเค โอ้ มาไงไปทางนั้นเลยมึงมารูไหนมึงไปรูนั้นเลยไอ้สัตว์ fuck เช็คกันระทึกแล้วครับท่านผู้ชม ผมคุ้มครองตัวเองได้ มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยอีหนู เชี่ยโอ้โหต้องต้องประหยัดกระสุนไว้ ต้องประหยัดกระสุนไว้ไปทางไหนทางนี้ ใช่หรือเปล่า โอ้ โอ้ อืม ไอ้เหี้ยเฮ้ย ยังไงเนี่ย มุดสิครับ มุดไม่ได้วะ มุดไม่ได้วะ โอ้โหมึงปรากฏตัวหน้ากูบ่อยจังนะพอกูมีปืนไฟเนี่ยไอสัตว์ มาโคตรบ่อยเลยเหี้ย ปืนกูจะกระสุนหมดอยู่แล้วมึงล่อกูใช่ไหมเนี่ย ฮะ เออ มาอีกแล้ว ต้องแอบว่ะไม่อยากยิงมาละต้องเซฟกระสุนครับ มาโคตรบ่อยเลย มาอย่างบ่อยอ่ะ มาหาพ่อมึงเหรอ ห่างไวๆไปเถอะไปเลยไป ไปเถอะมึง ไปแล้ว ทำงานต่อ เร็ว ไอ้เหี้ยระทึก อ๋อ อือฮึ นี่ไงปั่นไฟ ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลัง รีบรีบทำงานเข้า รีบทำงานเข้าไอ้เหี้ย ส่งผู้หญิงคนเดียวมาทำงานแบบนี้เหรอ
Maintenance access shut off.
Affirmative, Ripley.
อ่ะฮะ อืม เฮ้ยไม่กลัว
Damn!
ไม่กลัว
Jesus!
อ๋อมันกระโจนใส่เราแล้วหายไป เชี่ย เดี๋ยวก่อนขอดูเสพยาก่อน เจอสกีเข้าไป มันไปอยู่ไหนแล้ววะ ฮะ มันอยู่ๆมันก็เงียบหายไป โอ้โหเฮ้ย พระเจ้า มีจุดเซฟหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่มีครับระหว่างที่กำลังไล่กันอย่างเงี้ยไม่มีอยู่แล้ว ไม่น่าหวัง เสียงอะไร ไม่ เร็ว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  เร็ว เร็ว
Supply storage locked down.
อ่ะฮะ
Okay.
เฮ้ย เฉียเอ้ย อยู่ๆไฟก็ดับ แค่นี้ยังหลอนไม่พอหรือไง เนี่ยแหละ เร็ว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 กูไม่อยากเจอมันแล้ว ให้มันจบจบไป สวยงาม สวยงาม แล้วไงต่อโหมีแต่ช่องเต็มไปหมดเลยว่ะ ต้องไปล็อกดาวน์
Wait,
ฮะ
can you patch me through to Ripley?
I've already connected you.
อ๋อนี่ไง
Ripley, there's an override command that allows you
ครับผม ไอ้ที่ มันตายแน่เลย
emergency lockdown. It's on the terminal behind the reception desk.
มึงอย่ามึงอย่าตายนะ อย่าทิ้งกูไป เร็ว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  ไอ้เหี้ย ฮะ โค้ดเหรอ เจ็ดเจ็ดแปดเก้า มึงใส่โค้ดไว้ในคอมพิวเตอร์เหรอ โอ้โหฉลาดสุดๆนี่ไงอินเทอร์เน็ตล็อกดาวน์
Ricardo,
โอ้ย
server hub reception is closed off.
สวยงามนะมึง
Good job. Come through to the server farm, quietly.
Lock down the server farm มึงต้องไป อย่านะอย่านะอย่านะ ต้องให้กูล็อกอีกสักกี่ที่เนี่ย ฮะ โอ้โหมา Unidentified species โอ้ยตายละ ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนอยู่ในนี้ครับ Noise maker ต้องมี noise maker ไว้หน่อยละ เอาไว้ล่อมัน โอ้โหอย่างกว้างเลย อย่างกว้างเลยเราต้องไปตรงไหนเนี่ย โอ้โหเหี้ยนี่โอ้โหคอหักตาย เจ้า กูมีปืนไฟ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเอเลี่ยนจากตรงนู้นว่ะ อืมไอ้เหี้ยเฮ้ยเหงื่อแตกหมดกู ห้าศาสตร์บีชล็อกกัน โอ้โห ไอ้เหี้ยนั้นตายได้ อาร์ตมาก เอาประตูล็อก ประตูล็อกครับ เมื่อกี้ผมเห็น Android ด้วย
Interested in our Working Joe Android range?
จะฆ่ากูปะวะ
Talk to Seegson.
ไม่ฆ่ากูละ อ่าฮะทางนี้หรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยอย่าส่งเสียงดัง เฮ้ยมาแนวใหม่วะ โอ้โห โอเคโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรโอ้แก๊สแก๊สพิษแก๊สพิษ นี่ไง อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย อ่าฮะเราได้เชื้อเพลิงของปืนไฟ เฉียเอ้ยตรงอย่างเงี้ยแหละ ต้องเป็นที่นี่แหละ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ นี่ไง ไหนว่าตะกี้เห็นขึ้นมาแป๊บๆหนึ่งอ่ะ นี่ไง โอเค ให้ตายเถอะโรบิน เราจะเจอแบบนี้ไปอีกนานไหม มา เยี่ยม อ่ะอีกชั้นหนึ่งไหมสัตว์เฮ้ย มุดดิเฮีย
You got it.
Is my exit open, Ricardo?
Wait a minute.
Ricardo, is my exit clear?
อ๋อ
Jesus, it's shut. It won't move.
คุยเหอะ
What are you doing, Ricardo? Fix it.
ริคาโด
Oh, God.
I'm sorry, Ripley. I'm working on it.
โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยเราต้องหนีออกจากที่นี่ ต้องหนีออกจากที่นี่ ทำไมขามึงสวยจัง แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปสักที ไปได้หรือยัง
Ricardo, you got news for me?
I need more time.
I don't have more time.
กูจะตายห่าอยู่แล้วเว้ย
Okay, okay, I got it.
โอ้
Get out, Ripley, now!
โอ้ หนีออกจาก หนีออกจาก server hub คือหนีออกจากที่นี่แหละ ต้องไปทางนี้แหละกูจำทางไม่ค่อยได้ว่ะ แต่น่าจะเป็นทางนี้ ใช่ป่าวะ โอเคถั่วต้ม ไม่เป็นไรเรายังมีปืนไฟอยู่เยอะนะ แม่งทิ้งกูไว้แบบนี้เนี่ยนะไอ้เหี้ย เปิดเร็วมันกำลังจะลงมา
Ricardo, how did you open it back up?
โอ้ ริคาโด
Press the alert. It was the only way to get Ripley out.
ไอ้จัง
You let it out? We had it locked down, and you let it out?
เฮ้ย เอา
Ripley, it's still on your tail.
Where should I go?
ต้องไปทางไหน
The elevator to Gemini Labs. If it follows, we can still trap it there.
เอามันหลุดออกมา
Ripley, Ricardo, we can't let it escape again, no matter what.
หลุดออกมาโธ่พ่อมหาจำเริญปล่อยมันหลุดออกมาไอ้เหี้ยโง่ Take elevator to Gemini โอ้โหกูระทึกแทบตายมึงปล่อยมันหลุดออกมาโอ้ยให้ตายเถอะวะคนคนเหรอเป็นปิดประตู security over override โอ้โหแต่เราล็อกประตูนั่นล็อกประตูถาทรไว้แล้วอ่ะมันจะออกมาได้เหรอเราล็อกประตูถาวรไว้แล้วไงแต่ก็จะขว้างไปแล้วให้เอเลี่ยนมันมาอยู่แล้วนะแต่เอเลี่ยนมันเสือกโผล่มาเองมาสิมาสิ come on มาดิวะโอ้โอ้เร็วขอสร้างเครื่องปฐมพยาบาลก่อนเออมี Android ด้วยเอ้ยต้องไปทางไหนเนี่ยอ่าฮะโอ้ยอยู่แค่แค่นี้เองถึงแล้วนี่หว่าแจ๋วไปเลยเพื่อนปึ๊บก็ให้รอดตายแล้วกูเฮ้อหาแล้วครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ Alien Isolation ตอนนี้นะฮะก็โคตรระทึกเลยสุดท้ายนึกว่าจะจบแล้วนะฮะแม่งก็หลุดออกมาจนได้ก็ยังคงต้องเล่นวิ่งไล่จับต่อไปเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะครับและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชม Alien Isolation ในตอนต่อๆไปนะฮะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ